เป็นบุญสูงสุดในวันเกิดคุณแม่ปราณีได้เข้ากราบพระเขี้ยวแก้วตรงกับวันเกิดเป๊ะ เบลล่าราณีเปิดโพสต์น่ารักร่วมทริปกับคุณแม่ทำบุญวันเกิดที่ศรีลังกา โดยล่าสุด ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของแม่ปราณีคุณแม่ของเบลล่าราณี ซึ่งเบลล่าได้ออกมาเปิดโพสต์น่ารักร่วมทำบุญกับคุณแม่ที่ศรีลังกา พร้อมกับเขียนคำอวยพรวันเกิดให้คุณแม่อีกว่า วันเกิดปีนี้คุณนีได้ให้ของขวัญตัวเองโดยการมากราบพระเขี้ยวแก้ว หนึ่งในพระบรมสารีริกธาตุที่สมบูรณ์ที่สุดที่ประเทศศรีลังกา ลูกสาวอย่างดิฉันเลยได้ติดสอยห้อยตามมาด้วย แล้วก็โชคดีบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้ ที่แม่ก็ได้เข้าไปกราบพระเขี้ยวแก้วตรงวันเกิดเป๊ะ เป็นบุญสูงสุดจริงๆ เพราะเปรียบเหมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้อธิษฐานจิต สวดมนต์ทำสมาธิถวายแด่ท่าน แล้วก็ได้ส่งบุญให้คุณยายและบรรพบุรุษ ขอให้แม่ได้สุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง กระเตงกันไปทริปแบบไม่ต้องมีประคองแบบนี้ไปนานๆค่ะ รักมาก ยืนยันจะเป็นเด็กน้อยของเธอตลอดไป ปอลอ birthday พี่ตองแฝดสยามคนละฝาของแม่ ผู้เป็นกัลยาณมิตร นำพามาซึ่งบุญและพระครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ เขาสองคนเกิดวันเดียวกัน หน้าก็คล้ายๆกันค่ะ เรียกว่าหลังจากเบลล่าเผยโพสต์ออกไปท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้คุณแม่ปานีกันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ขอให้แม่ปราณีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ส่งต่อความน่ารักของเบลล่าและคุณแม่มาฝากทุกคนกันค่ะ